เรามาดู 4 วิธีแผนการรับมือเมื่อเราอยู่ในเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับ อย่างแรกก็คือการจัดการขบวนการที่ดีเพื่อช่วยการลดต้นทุน การลดต้นทุนด้วยขบวนการที่มีประสิทธิภาพตามแนวคิด LEAN เลือกใช้ผลิตภัณฑ์การเงินที่ช่วยในการจัดการด้านต้นทุนนะครับ เช่น บัตรเครดิตน้ำมันที่ช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายด้านน้ำมัน แล้วก็ช่วยลดในการจัดการเรื่องเส้นทาง เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือการทำธุรกรรมต่างๆ บนระบบออนไลน์เพื่อลดต้นทุนนะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเงินเกี่ยวกับ การเงินของพนักงานนะครับ อย่างที่2ก็คือ การบริหารการเงินในธุรกิจโดยให้เกิดสภาพคล่อง การหาแหล่งเงินทุนสำรอง พิจารณาสินเชื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง รวมถึงสินเชื่อเพื่อเพิ่มสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ธุรกิจได้รับความสนใจมากขึ้น จากทั้งผู้บริโภคและก็นักลงทุนนะครับ และเลือกใช้บริการทางการเงินเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวน เช่น บริการสกุลเงินท้องถิ่นสำหรับการค้าระหว่างต่างประเทศนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 พัฒนาบุคลากรให้เป็นพนักงานที่มีคุณภาพมากขึ้น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานด้วยสวัสดิการและระบบจ่ายเงินเดือนที่มีประสิทธิภาพที่สามารถช่วยดูแลและจัดการได้อย่างครอบคลุม อย่างที่ 4 การวางแผนทางการตลาดนะครับ เพิ่มจุดทัชพอยต์ให้พนักงานนะครับ เห็นถึงจุดที่ลูกค้าสามารถเข้าพบถึงสินค้าและบริการของธุรกิจของเรา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของลูกค้ามากขึ้น แล้วก็สามารถจับจ่ายได้ทันทีที่ตัดสินใจ ทำให้ทุกการจับจ่ายเงินของลูกค้านั้นสะดวกและเกิดขึ้นได้หลากหลายช่องทางนะครับ ใช้เครื่องมือที่ให้ลูกค้ามีตัวเลือกในการชำระเงิน รวมถึงสามารถทำได้ทันทีที่ลูกค้าตัดสินใจ เช่น เครื่องรูดบัตร EDC ลิงก์สำหรับชำระเงินที่สามารถรับได้ทั้งบัตรเครดิตและบัตรเดบิต รวมถึงการชำระด้วย QR Code และแอปพลิเคชันช่วยจัดการสินค้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราตระหนักถึงเศรษฐกิจของเราในทุกวันนี้การเตรียมแผนสำหรับรับมือให้พร้อมอยู่เสมอจะช่วยสามารถทำให้ธุรกิจของเรานั้นเติบโตอย่างยั่งยืนได้ครับ